คณะ IOT บุกตรวจชายแดนไทยกัมพูชา สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ 4 ตุลาคม มีภารกิจใหญ่ระดับชาติ คณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราว IOT นำโดยผู้ช่วยทูตทหารมาเลเซีย ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมกองกำลังสุรนารี กองทัพภาคที่ 2 ชายแดนไทยกัมพูชา แต่เรื่องที่ต้องจับตาคือ สถานการณ์ทุ่นระเบิดสุดเดือด คณะ IOT เดินทางไปถึงช่องบก อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี จุดที่เคยตรวจพบการลักลอบวางระเบิด ฟังให้ดี จากข้อมูลหน่วยในพื้นที่ มีการลอบวางทุ่นระเบิด PMN2 มากกว่า 200 ลูก ในช่วงมิถุนายนถึงกันยายนที่ผ่านมา รวม 36 เหตุการณ์ ทำให้กำลังพลบาดเจ็บไป 3 นาย และหนึ่งในนั้นต้องสูญเสียขาไปอย่างน่าเศร้า ภารกิจนี้จึงสำคัญโคตรๆ เพราะคณะ IOT มาเพื่อรับฟังข้อเท็จจริงโดยตรง เพื่อใช้เป็นข้อมูลในการประสานงานระหว่างประเทศ แก้ไขปัญหามั่นคงชายแดนให้สงบและยั่งยืน กองทัพภาคที่ 2 ยืนยันว่าพร้อมปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง รักษาอธิปไตยของชาติ และทำให้พี่น้องประชาชนอยู่ได้อย่างปลอดภัย นี่คือการทำงานเพื่อสันติภาพที่แท้จริง คุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรกับสถานการณ์ทุ่นระเบิด และการลงพื้นที่ครั้งนี้ครับ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อย อย่าลืมกดไลค์ให้สุดแรง และกดติดตาม 28HB News ไว้เลย เราจะเสิร์ฟข่าวเด็ดข่าวมันให้คุณอินก่อนใครทุกวัน เจอกันใหม่ข่าวหน้า สวัสดีครับ